หน้าหนูจะต้องวิ่งหนีไหม
ต้องวิ่งหนีไปไกลๆเลย
อ๋อแล้วถ้าเขามาจับเราต้องทำเราต้องตะโกนเสียงดังใส่เขาเลยไหม
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ต้องบอกว่าไง
Stop
ว้าว
ไปไกลๆเลย
ว้าว
แม่ใครได้ฟังก็ต้องอมยิ้มนะฮะ โดนสองหนุ่มฝาแฝดน้องธีน้องพับพีนะครับ ลูกชายของคุณบีมกวีตกเขาอย่างจังเลยนะฮะ เพราะด้วยความน่ารักช่างพูดช่างเจรจานี่แหละครับ ก็เลยทำให้หลายครั้งฮะมีคลิปเป็นมีมแชร์กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็เคยจะไปเป็นฮีโร่นะฮะช่วยเรื่องรถติดมาแล้วนะครับ ตอนนี้วัยสองขวบกำลังน่ารักเลยครับ แฟนคลับเยอะจนคุณพ่อคุณแม่ต้องไลฟ์กันแทบทุกวัน เพราะว่าหลายคนอยากเห็นภาพกิจกรรมของเด็กๆครับ ผมมีโอกาสนี่ฮะไปคุยกับคุณบีมกวีครับ หรือว่าชาวเน็ตเขาเรียกกันว่าพ่อพ่อนะฮะเรียกตามสองฝาแฝดเลย ตอนพบสื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ทำกับคุณแดนวรเวทนะครับได้อัปเดตสองเรื่องเลยนะครับ ทั้งเรื่องของลูกแฝดของคุณออยนะฮะที่กำลังภรรยานะครับซึ่งกำลังตั้งครรภ์ด้วย กับการดูแลน้องทีและก็พับพีนะครับว่าพ่อพ่อเนี่ยต้องแบ่งเวลายังไงบ้าง คุณบีมบอกว่าหน้าที่ดูแลลูกหลักๆ ก็เป็นของคุณออยแหละครับ ส่วนตัวเองก็คอย support เท่าที่ทำได้ แล้วก็จะดูแลภรรยาอีกต่อหนึ่งด้วย เพราะว่าหน้าที่หลักคือออกไปทำงานนะครับ ส่วนน้องทีน้องพีแม่ตอนนี้กำลังอยู่ในวัยเรียนรู้ช่างคุยนะฮะ แถมเพิ่งเริ่มได้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านหลังช่วงโควิด แล้วก็ยังเป็นกระแสในโซเชียลจนหลายคนเข้าหาอีกครับ งานนี้คุณบีมเขาบอกว่าต้องสอนให้น้องๆนะฮะรู้จักปฏิเสธ หากว่ารู้สึกไม่สบายใจ และก็ตัวพ่อแม่เองก็ต้องคอยสังเกตลูกๆด้วยอีกแรงครับ
นี่ปกติแล้วคือผมเป็นคนแบบดูด้วยตัวเองหมดอยู่แล้วนะครับผมอาจจะมีเวลาแบบว่าออกไปข้างนอกแล้วเราก็เห็นแบบคนแบบรู้จักเขาก็เข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะอาจจะบอกคนที่เข้ามาทักทายว่าเออ อาจจะอ่ะถ้าคือคือเวลาจะถ่ายรูปอาจจะบอกเขาว่าถ้าเผื่อแบบมีจังหวะถ่ายได้เลยแต่ว่าบางทีน้องเขาอาจจะแบบไม่ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบว่า
ต้องมาโฟกัส
เออต้องมาโฟกัสกับการแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ก็คืออาศัยจังหวะแล้วแต่เราก็จะบอกน้องว่า โอเคหนูถ้าเผื่อหนูเห็นคนแบบมาขอถ่ายรูปนะหนูก็แต่ถ้าเผื่อหนูไม่อยากถ่ายนะ bye bye อย่างงี้ bye bye แล้วก็ยิ้มแค่เนี้ยโอเคแล้วแล้วก็อาศัยจังหวะเนี้ยถ่ายได้เลยอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ได้ว่าอะไรครับ